สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้วันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันหวยออกนะครับใครที่หวยออกแล้ว ถูกหวยรวยเบอร์ก็ขอแสดงความยินดี สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีครับเราอยู่ที่ชานชาลาหนึ่ง สถานีชุมทางบางซื่อรถที่จอดอยู่ทำขบวนโดย จี อี เอ สี่ห้าสองสาม ขบวนหนึ่งหกเจ็ดครับ กรุงเทพ กันตัง กันตังจริงๆ อันนี้ก็จอดรอทำขบวน ออกจากชานชาลานะเข้าจอดที่ชานชาลาหนึ่ง ก็เป็นวันที่ฝนตกกำลังชุ่มฉ่ำนะลงเม็ดปล่อยๆ ตกหนักนั้นตกไปแล้วนะฮะตอนนี้เหลือปล่อยๆพอให้ได้ยืน กลางฝนได้บ้าง ขบวนที่กำลังเข้ามาคือสองหกสองนะครับ รถมาจากหัวหิน กรุงเทพกำลังจะเข้าเทียบชานชาลาที่สอง
บางปะกงชุมทางตลิ่งชัน ศาลายานครปฐมตลอดสถานีปลายทางกันตังค่ะ
มาแล้วเนี่ยเห็นสายฝนไหมสายฝนสวยมากเลยแสงไฟตัด หัวหินกรุงเทพครับหนึ่งสองสองเก้า หนึ่งสองสี่เจ็ด หนึ่งสองหกสี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าแม่มีคันนี้คันสุดท้าย ต่างพวกหน่อยนึง เข้าจอดเทียบชานชาลาที่สองครับ ขบวนหัวหิน กรุงเทพ มาทางนี้ครับกรุงเทพกันตัง
ที่นี่สถานีชุมทาง
พร้อมแล้ว
สถานีชุมทางบางซื่อ
เตรียมตัว
บริษัทที่มีความประสงค์จะลง
ฝนก็ไม่ปล่อยแล้วนะฮะตอนนี้กำลังลง
ลงจากขบวนรถโปรดกรุณสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่วางอยู่เป็นที่ระลึกใต้ม้านั่งที่นำติดตัวมาไว้ให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะ
ใกล้ เดี๋ยวฟังเสียงหวีดกันครับ
การนำขบวนรถที่นำสิ่งของ
ผู้โดยสารก็วิ่งวิ่งขึ้นขึ้นลงลงข้างหลังอยู่
เรียบร้อยด้วยค่ะ
เสียงประกาศก็พร้อมจะออกแล้ว
ทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี
รถจาก จี อี เอ พร้อมเคลื่อนตัวออกจากชานชาลาที่หนึ่ง
จากสถานีเชียงรายขบวน รถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดออกจากสถานี
รถเร็วหนึ่งหกเจ็ด
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี
กรุงเทพ
นร
กันตัง
สถานีนครศรีธรรมราชสถานีปลายทางกันตังค่ะ
จี อี เอ สี่ห้าสองสามหน้าเหลืองเหลือง
ขณะนี้
ประเทืองใจเหลือเกิน
ชาลาได้ค่ะ
ออกเดินทางแล้วครับบชสสี่หกห้าอันแรกนะครับ อันต่อมาบพหหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ อ๋อเสียงก็เรียบๆนะฮะบชสหนึ่งสามศูนย์หนึ่ง กรุงเทพกันตังบชสหนึ่งสองสี่หกบชสหนึ่งสามสามห้าบชทหนึ่งศูนย์หกห้าตู้ชั้นสอง รถนอนชั้นสองครับบนทหนึ่งศูนย์สองแปดบนทหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่และนี่ครับตู้แอร์ข้างหลังเลยบนทปหนึ่งศูนย์หกแปดบนทปหนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง ขบวนกรุงเทพกันตังออกเดินทาง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีเวลานี้ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่าน ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพและตรงเวลา Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานนะครับวันนี้เรามาดักขบวนอื่นกัน สวัสดีครับ ด่วนพิเศษขบวนที่สิบสามครับ ยี่สิบนาฬิกาสี่นาที ด่วนพิเศษขบวนสิบสามกำลังจะเข้าชานชาลาที่หนึ่ง สถานีชุมทางบางซื่อ ตอนนี้แสงไฟ รถจักรเข้ามาแล้วนะฮะ กำลังเคลื่อนตัวมา ช้าๆเพราะว่า ชานชาลาหนึ่งผู้คนเดินข้ามไปมาเยอะนะฮะ น่านะพูดปุ๊บก็ข้ามเลย น่าข้ามอีกแล้ว รถก็เลย ค่อยๆคืบคลานมาช้าๆ ก็ ข้ามกันได้อยู่ แต่ถ้าจะไม่จำเป็นก็อย่าไปเลยนะลื่นล้มพลาดมาโน่นนี่นั่นก็ติดรถกำลังมาด้วย ตอนนี้ก็กำลังเข้ามา ขบวนที่สิบสาม กรุงเทพเชียงใหม่ มา นี่ก็ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีแล้วนะครับ กำลังเข้ามานี่ค่ำคืนคืนนี้ก็ ฝนตกปล่อยๆกัน มาแล้วครับ
ผู้โดยสารรอให้ขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ
จี อี เอ สี่ห้าสามศูนย์ครับ ฝนก็ลงเม็ดมาเรื่อยๆ ทางนั้นสัมภาระของขบวนนี้ก็กำลังขนกันขึ้น ส่วนนี้ จี อี เอ สี่ห้าสามศูนย์ รับหน้าที่ทำขบวน พาผู้คนไปจุดหมายปลายทางเชียงใหม่ รถจาก จี อี เอ ก็ยกของขึ้นรถกันอยู่ยังไม่เสร็จนะ ทางด้านสัมภาระนั้นก็กำลังเอาขึ้น ตู้แรกเลยถัดจากรถจักรนี่แหละ เดี๋ยวก็คงออกนะไม่นาน ขบวนที่สิบสาม ส่วนฝนก็ยังตกอยู่นะปล่อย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  ขบวนรถที่กำลังเข้ามาครับเป็นบ้านตาคลีกรุงเทพ ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที
ความชานชาลาที่สี่ระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
เป็นรถดีเซลราง
ในชานชาลาที่
เข้าชานชาลาที่สี่อ้าวปิดไฟมาซะงั้น
สามกรุงเทพเชียงใหม่ มีตัวโดยสารแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านลงขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
เข้าจอดชานชาลาที่สี่เรียบร้อยครับ ส่วนคันเชียงใหม่นี่ใกล้แล้วเนี่ยส่งตั๋วก่อน จดหมายน้อยจีบกัน
สถานี
ขนของเสร็จเรียบร้อยครับ
จังหวัดเชียงใหม่ ขอลงจากขบวนรถขบวนของสัมภาระของท่าน
อ้าวไม่รับกันนะคนรอส่งก็รอส่ง อ้าวไม่ได้ยินไม่ได้ยิน เสียงมันคงดังอะครับไม่ได้ยิน อ้าวไอ้คนนั้นก็จะส่องข้างโน้น <laughs> แต่คนส่งอยู่ข้างนี้อ่าเออ
รับอันตรายได้ค่ะ
เอ้า สัญญาณไฟเขียวๆมาจากด้านหลังแล้วครับบอกว่า ไปได้ปลอดภัย ขบวนที่สิบสาม กรุงเทพเชียงใหม่ หัวรถจักร จี อี เอ สี่ห้าสามศูนย์ ทำขบวนครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสาร
บสพสี่หนึ่ง
กรุงเทพนครศรีธรรมราช
ตู้แรก
มีตัวโดยสาร
บชทแปดแปดโอ้เลขสวยเลยครับตู้นี้
ขบวนรถเที่ยวนี้ใช้จุดรับ
บชสหนึ่งสามสองหนึ่ง แล้วก็ตู้แอร์เลยนะฮะ ชั้นสองบนทปหนึ่งหนึ่งสามเก้า ตู้ชั้นสองบนทปหนึ่งหนึ่งสามเจ็ด ตู้ชั้นสองบนทปหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด ตู้ชั้นสองบนทปหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์โอเลขสวย และตู้ชั้นที่หนึ่งครับอ้าวเลขอะไรวะมองไม่ทันอีกแล้ว เออไปซะเร็วเลย ขบวนที่สิบสาม มุ่งหน้า เชียงใหม่ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย ทุกท่านครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน อีสานมันคา
ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี
กรุงเทพหนองคายครับจอดอยู่ที่ชานชาลาสาม
บางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลาดปลายทางสถานีหนองคาย
บางซื่อนะฮะพร้อมที่จะทำขบวนออกน่านฮิตาชิพ่นเสียงออกมาอีกแล้ว
ตามบางเขน station Thank you.
ฝนตก ตกปรอยๆ มีแสงไฟ สาดส่อง ให้สัญญาณว่าพร้อม ฮิตาชิทำขบวนออกมาแล้วครับ โอ้เสียงกระหึ่มมาก สี่ห้าหนึ่งสาม ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งสาม ขบวนกรุงเทพหนองคาย อีสานมันคา ออกเดินทางจากบางซื่อเรียบร้อยครับ กรุงเทพหนองคาย เดินทางโดยปลอดภัยทุกท่าน รายงานจาก Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ชานชาลาที่สี่มีรถจักรดีเซลวิ่งผ่าน หนึ่งคัน อาสตอมสี่สองสองเจ็ด หัวรถจักรวิ่งผ่านอีกหนึ่งหัว เมื่อกี้ไปแล้วหนึ่ง จี อี เอ สี่ห้าสี่สอง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาที
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อสถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวน รถเร็วที่หนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพเด่นชัยมีโทรศัพท์และนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพ
ขบวนรถให้
เด่นชัย
เรียบร้อยด้วยค่ะในชานชาลา
เข้าจอดชานชาลาสองแล้วครับ
พร้อมปิดขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพเด่นชัยนำสิ่งของสัมภาระของท่าน บนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention the train on platform two train number one zero seven from Bangkok to Chiang Mai.
อาสตอมสี่สองสองห้า ทำขบวน พร้อมนำพา ผู้โดยสารมุ่งหน้าสู่เด่นชัย ส่วนตู้สัมภาระนั้นก็กำลังยกสิ่งของขึ้นอยู่ น่าจะใช้เวลาไม่นาน เจ้าหน้าที่พขรช่างเครื่องก็เตรียมตัวกัน ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
บริการโปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เจ็ดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเด่นชัย ผู้โดยสารที่มีตั๋วเช็คทางและกับรถดีจัดนำสิ่งของสำหรับการ เชิญจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้ว่าทางบางซื่อไปและยืนรับส่งสถานี วันเร
สินค้าก็กำลังยกกัน วันนี้ก็ไม่ใช่วันหยุดพิเศษอะไรทั้งสิ้นนะผู้โดยสารก็เลยบางตาแล้วก็ ฝนตก ฝนตกเราเลยไม่เห็นผู้โดยสารหรือว่าผู้คนทั่วไปที่มาดักถ่ายรถไฟอยู่แถวนี้นะครับบริเวณชานชาลาด้านนอก จุดนี้ไม่มีหลังคาเลยไม่มีผู้คน มีผมบ้าอยู่คนเดียวมายืนตากฝนถ่ายอยู่ <laughs> นอกนั้นเขาก็อยู่ในร่มใต้หลังคากัน ได้สัญญาณ แต่ยังขนของกันอยู่นะฮะ ส่วนบีดนั้นก็เปิดมาแล้วทดสอบทดสอบ แต่สิ่งของด้านหลังนั้นก็ยังยกกันไม่เสร็จ ของเยอะ ถ้าเป็นขบวนรถ ซี เอ็น อาร์ นี่ไม่มีสินค้าไปด้วยนี่จอดแป๊บเดียวครับออกเลย นี่ก็ยังยกกันอยู่ ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเตรียมออกแล้ว ขบวน กรุงเทพเด่นชัย
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถที่ร่องที่เราไปเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สองรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานี
หลังจากคันนี้ใกล้จะออกก็จะมีขบวนหนึ่งศูนย์สองครับกำลังเข้ามา
ท่าน
นี่อันนี้เขายังยกของขึ้นอยู่เลย
ขอรับได้ที่ชานชาลาครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
สารโปรดทราบ รถที่ร่องที่จะนำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาที่สี่เป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สองรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีเชียงใหม่ปลาย
หนึ่งศูนย์สองครับกำลังมาเชียงใหม่กรุงเทพ
ขอรับได้ที่ชานชาลาครับ
แต่เดี๋ยวเรามาตามขบวนนี้กันก่อน อ่าหมดแล้วครับของ โอ้ เย่
ได้เวลาที่ทางสถานีจะปล่อยขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
สุดยอดเลย
จุดที่ขอบชานชาลาที่สองระมัดระวังอันตรายครับ
สัญญาณไฟมาแล้วแป๊บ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 
ทางวาง แล้วไปสถานี
เราอาจจะไม่เห็นขบวนหนึ่งศูนย์สองนะครับเพราะว่าขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดจะบัง อัสตอมสี่สองสองห้า ตามขบวน หนึ่งศูนย์สองนะครับปิดไฟวิ่งเข้ามา ได้ยินแต่เสียงหวีดครับ เข้ามาแล้วหนึ่งศูนย์สอง ขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดบัง กรุงเทพเด่นชัย ก็ตากฝนกันไปเดินทางด้วยความปลอดภัยทุกท่าน ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ขบวนหนึ่งศูนย์สองก็เข้าจอด เรียบร้อยครับนั่นแหละ ก็ตามขบวนนี้ไป หนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพเด่นชัย Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้ก็รายงานท่ามกลางสายฝน สวัสดีครับ